นงนาถภูบดินทร์ เคียงธานินถิ่นสยาม ทานทิพย์พระไทยงาม จริยายิ่งราวัณ องค์เจ้าสุธิดา พราวสง่านิจนิรันดร์ ทรงพระเกษมสันต์ ทะทรงอยู่คู่ภากร ปนดเทพทุกทิศ โปรยพิสิทธิ์มธุสร แซ่ซ้องพระชัยพร พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายพนิษฐ์ โร่เสถียรกิจ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 6 ผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่